สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้าเมื่อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอย งวดประจำของวันที่1เนาะจ้าเนาะวันที่1เดือน1 2565เนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่1ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่31เดือน12กันก่อนเนาะจ้าว่าจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้าเนาะสำหรับแนวทางฮานอยจ้า หน่วยพิเศษจ้ะจะให้เด่น09วิ่งรูดจ้ะผลสรุปบนออก992 2ตัวล่างออก41 92บนจอยจับคู่ลุดไปเนาะจ้ะเนาะ PPFC จ้ะจอยจับคู่91 93 96 97 92จอยลุดไปเนาะจ้ะสำหรับหน่วย พิเศษจอยลุดไปทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะจอยมาเข้าเด่น9จ้ะ เด่น9ลุด9มาเนาะจ้าสำหรับสายหลุดสายวิ่งเฮาเข่าตรงๆนะจ้าน้อยพิเศษจ้า น้อยปกติจ้าจะให้เด่น54วิ่งลูดจ้าผลสรุปบนออก147 2ตัวล่างออก64จอยจับคู่ลุดไปอีกเนาะจ้าเนาะสำหรับน้อยปกติจ้าจอยจับคู่404 1 4 5 4 8 4 7 6 4จอยกระลุดไปเนาะจ้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจอยมาขาวเด่น4รูด4จ้าเอาสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเนาะจ้าน้อยปกติเด้งบนเด้งล่างเนาะจ้า VIP จ้าจอยให้เด่น21วิ่งรูดจ้าผลสรุปบนออก402 02จอยเข้าตัวกลับเนาะจ้าเนาะ20จ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าแล้วก็มาเข้าเด่น2รูด2จ้า2ตัวล่างออก05นี่จอยรูดไปเนาะจ้าเนาะล่างจ้า จอยเข่าน้อยเดียวเนาะจ้าสำหรับฮานอยสูตรแยก3น้อยวันที่31จ้าจอยเข้า02น้อย VIP จ้าแล้วก็มาเข้าเด่น2รูด2จ้าสำหรับสายหลุดสายวิ่งเฮาเนาะจ้าถ้าเกิดว่าไปหลุดไปวิ่งพร้อมกันสิเข้าเต็มๆทั้งเบิด3น้อยเนาะจ้าบ่สิเป็นน้อยพิเศษบน92เนาะจ้า แล้วก็น้อยปกติเนาะจ้า47 64 46เนาะจ้าสำหรับน้อยปกตินี่สิได้เด้งๆบนเด้งล่างเนาะจ้าเนาะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปรับปนกันไปนะคะชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นวันที่1เดือน1 2565เนาะจ้า ฮานอยสูตรแยก3นอยน้อยพิเศษจ้า จะให้เด่น9 8วิ่งลูดจ้า สำหรับสายหลุดสายวิ่งเฮาหาผาดเนาะจ้า90 91 96 97 81 83 85 89จ้า ปกติเด่น 1 0จ้า วิ่งลูดเนาะจ้า 1มี 10 12 16 17จ้า 0มี 02 01 10ตัวเดียวกันเนาะจ้า 03 08 09 VIP จ้า เด่น 5แล้วก็4วิ่งลูดจ้า 54วิ่งลูด VIP 50 52 56 58 40 41 47 49จ้า ตัวเน้นเนาะจ้า 97 89 12 03 47 6 56จ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะจ้า บางครั้งก็อาจจะเข้ามาก บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า คำนวณไปตามสูตรก็อยากนำมาแบ่งปัน ถ้าชอบค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า ขอให้ PPFC ทุกคนทุกท่านโชคดี สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีจ้า